สะอาดหนังออยพวกเนี้ยเราต้อง ลงออยอย่างเดียว เนี่ย เห็นไหม แล้วหนังจะนิ่มขึ้น แล้วเดี๋ยวตั้งไว้สักพักนึงเราก็ปั่นด้วยแปรงขนม้าเราก็ปัดด้วยแปรงขนม้าทีนี้หนังก็จะกลับมาชุ่มชื้นนุ่มแล้วก็หล่อเหมือนเดิม เห็นไหม เนี่ย นะส่วนตัวนี้ยังไม่ทำต่างกันนะเห็นไหม ปล่อยไว้สักพักนึงแล้วเดี๋ยวเรามาปั่น เช็ด